ช็อกวงการ พอลล่า เทเลอร์ ประกาศแยกทางสามีแล้ว ถือเป็นข่าวสุดช็อกของวงการบันเทิง เมื่อพอลล่า เทเลอร์ นักแสดงและนางแบบสาวชื่อดัง โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่แจ้งข่าวว่าได้แยกทางกับสามีเอ็ดเวิร์ด บัคเทอรี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวได้ระบุไว้ว่า วันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่า เอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้ว แต่ความรักในความเป็นเพื่อนและความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอนะคะ สำหรับพอลล่าและเอ็ดเวิร์ด ได้แต่งงานกันในปี 2010 มีลูกด้วยกัน 3 คน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ